วัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลในเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนะครับ ก็พระธรรมลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ซึ่งเป็นเหตุการณ์เรื่องหนึ่ง ซึ่งหลายคนเคยได้ยินได้ฟัง มานะหลายครั้งด้วยการเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเก็บภาษี ชื่อศักเคียสนะครับ แล้วชายคนนี้นั่นเอง เขาเองนี้เนี่ยก็ได้ยินคนประชาชนพูด ว่าพระเยซูเสด็จผ่านเข้าไปในเมืองที่เขาเองอาศัยอยู่ ดังนั้น เป็นเหตุที่กระตุ้นให้ ศักเคียสเนี่ยอยากจะ เห็นพระเยซูหรืออยากจะรู้จักพระเยซูนะครับ หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่า พยายามจะดูให้เห็นพระเยซูนั่นคือความตั้งใจของชายคนที่ชื่อ นะครับศักเคียสในสายตาของคนอื่นมองว่าเขาเป็นคนบาปและ ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย ผมแบ่ง นะครับข้อคิดเป็นทั้งหมดเนี่ย เอ่อเป็นสามข้อคิดด้วยกันสี่ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ศักเคียสมีความตั้งใจอยากจะรู้จักพระเยซู นะความตั้งใจของเขาอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ แล้วเมื่อเขาตั้งใจแล้ว เราได้เห็นหนึ่งก็คือ ใน หนึ่งจุดหนึ่ง เขามีความพยายาม นะครับ พยายามจะดูให้เห็นพระเยซูว่าพระองค์เป็นผู้ใด ก็เขาเอง จะต้องไม่เพียงแต่ตั้งใจ เริ่มต้นที่จะทำ ใน หนึ่งจุดสอง ให้ข้อคิดเราเพิ่มว่าเขา ความพยายามของเขาเผชิญอุปสรรค อยู่ในข้อที่สาม พระคัมภีร์เขาบอกว่าเขาเพราะว่าคนมาก อาจจะ คอยอะไรนะครับคอยกลั้นเขาเป็นอุปสรรคให้เขาไม่สามารถเข้าถึงพระเยซูหรือ เหตุผลอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเพราะเขาตัวเตี้ยนะบุคลิกนี้นั่นเองทำให้เขาไม่สามารถที่ จะมาถึงพระเยซูได้ แต่เราได้เห็นหัวใจอันหนึ่งในความพยายามของ ชายคนนี้คือเขายังมุ่งมั่นไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิก อยู่ในข้อที่สี่พระคัมภีร์บอกว่าเขาวิ่งไปข้างหน้า ปีนขึ้นไปต้นมะเดื่อเพื่อจะได้เห็นพระองค์ นะครับก็เราได้เห็นถึงความตั้งใจที่ดีที่ เขาไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิกแม้ว่าเขาจะเผชิญกับอุปสรรคในการที่จะ ทำไมครับได้เห็นพระเยซู เช่นเดียวกันนะครับในชีวิตของพวกเรา มีอะไรบ้างไหมครับที่เราเอง เอ่อเป็นอุปสรรคชีวิตของพวกเราที่ขัดขวางกั้นเรา นะทำให้เราไม่สามารถที่จะมา พบกับพระเยซูหรือสามารถที่จะ รู้จักกับพระเยซู แล้วก็ ใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้น นะครับอย่าให้เราท้ออย่าให้เราถอยอย่าให้เราหยุดนะครับ ให้เราเหมือนอย่างชายคนนี้ที่ชื่อศักเคียสนะครับ ข้อคิดประการที่สองพระเยซูตอบสนองศักเคียสนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเยซูเนี่ย หรือพระเจ้านะครับ ทรง ทำไมครับ เห็นหัวใจของชายคนที่ชื่อศักเคียส ที่เขามีความมุ่งมั่น และไม่กลัวอุปสรรค ในการที่เขาอยากจะรู้จักกับพระองค์เช่นเดียวกันถ้าเราเองมีความมุ่งมั่น นะ บักบั่นอดทน เราเองก็จะได้รับพระเมตตาของ พระเจ้า ในสองข้อคิดสามส่วนย่อยนะ สองจุดหนึ่ง ทรงตามหาเขาทำไมผมจึงใช้คำนี้ เพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เสด็จมาถึงที่นั่น ที่ที่ที่ศักเคียสนะครับ ต้นไม้ที่เขาเองอยู่และทรงแงนพระพักตร์ดู นะครับบางครั้งเราอาจจะคิดว่าศักเคียสตามหาพระเยซูแต่แท้ที่จริง นะพระเจ้าตามหาศักเคียสต่างหากพระองค์ตั้งใจที่จะ ไปที่นั่นและหยุดที่นั่น แล้วก็เงยพระพักตร์ดูเขา นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามารู้จักกับพระองค์ นะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นพระคุณ ที่พระเจ้าทรงทำไมครับตามหาเรา จนพบและ สองจุดสอง ครับพระองค์ทรงเรียกศักเคียสโดยที่ พระคัมภีร์ใช้คำว่าศักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมานะพระองค์ตอบสนองความต้องการ ที่เขาอยากจะได้ และเกินกว่าที่ศักเคียสคาดคิดด้วยเพราะเขาเพียงแต่คิดว่า ทำไมครับอยากจะเห็นพระเยซูเท่านั้น แต่พระเยซูตอบสนองเขามากกว่าให้เขามากกว่าที่เขาขอที่เขาคิดคือพระองค์ทรงทำไมครับ ทรงมาหาเขาและก็เรียกเขา ชื่อ สังเกตดูใช้คำว่าชื่อศักเคียสพระองค์รู้จักศักเคียสก่อนที่ศักเคียสจะหาพระองค์ หรือแม้กระทั่งศักเคียสเกิดซะด้วย พระองค์เจาะจงเลือกเขาเรียกเขา แล้ว พระองค์ไม่เพียงแต่เรียกเขาลงมาเท่านั้น ใน สองจุดสาม พระองค์ทรงประสงค์จะพักในบ้านของเขาการพักในบ้าน การมีร่วมรับประทานอาหารนั้นเป็นภาพของความสัมพันธ์ และเป็นภาพของจิตวิญด้านจิตวิญญาณก็คือเป็นภาพที่ ใช่ไหมครับเรากับพระเจ้ามีสัมพันธภาพกันอย่างใกล้ชิดพระองค์ไม่เพียงแต่ต้องการให้ศักเคียสรู้จักกับพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ต้องการชีวิตของศักเคียสบ้าน นั่นก็คือหัวใจคือชีวิตของเราที่พระองค์ต้องการเข้าไปพักเพื่อที่จะไม่เพียงแต่เป็นแขก แต่พระองค์ต้องการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเป็นเจ้านายในบ้าน นะของศักเคียสหรือในอีกด้านหนึ่งพระองค์ ไม่เพียงแต่ต้องการให้ศักเคียสมาพบกับพระเยซูเท่านั้นรู้จักกับพระองค์แต่พระองค์ต้องการที่จะเข้าไปในบ้านของศักเคียสเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาในบ้านแล้วนำความรอดไปถู ทำไมครับทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ข้อคิดประการที่สามครับศักเคียสกลับใจเชื่อข้อที่หกถึงข้อที่เก้า สิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าศักเคียสกลับใจ มีอยู่สามสิ่งที่ศักเคียสทำ ใน สามจุดหนึ่ง ศักเคียสนะครับยอมต้อนรับพระเยซูรีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อพระเยซูเรียกเมื่อพระเจ้าเรียก พระองค์ไม่บังคับ พระองค์ให้เสรีภาพกับศักเคียสที่จะ ตอบสนอง สิ่งที่พระองค์ทรงหยิบยื่นให้กับเขา นะครับ สามจุดสอง พระเขาเองยอมรับพระเยซู โดยคำพูดที่เขาพูดนะก็องค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงใครครับ คือยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าคนที่กลับใจเชื่อนั้นคือคนที่ นะครับ ไม่เพียงแต่ต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตแต่ยอมรับพระเยซูเป็นองค์จอมเจ้านายหรือเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขา สามจุดสาม ครับเขาแสดงออกอีกคือยอมให้ ทรัพย์สินของของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนอนาถากึ่งหนึ่ง ทรัพย์สิน เงินทองที่เขามีมากมาย นะครับเขายอมที่จะทำไมครับให้บริจาค เราจะเห็นเริ่ม มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ถูกต้อง ก็จะเริ่มมีจิตใจที่ให้กับพี่น้องหรือเพื่อนบ้าน ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเราเองเริ่มต้นมีความสัมพันธ์เชื่อในพระเยซูชีวิตของเราจะมีการเปลี่ยนแปลง เราจะมีน้ำใจ คิดถึงคนที่ยากจนคนที่ด้อยโอกาส คนที่ขาดที่พึ่งอย่างคนอนาถานะครับ สามจุดสี่ ครับเขายอมคืน ข้าพเจ้าโกงอะไรของผู้ใดข้าพระองค์ยอมคืนให้เขาสี่เท่า เราสังเกตดูนะครับในบัญญัติของโมเสสถ้าใครโกง นะครับหรือขโมย ทรัพย์สินของคนอื่นจะต้องคืนสองเท่า แต่ว่าศักเคียส แสดงถึงสปิริตของการกลับใจวิญญาณของการเปลี่ยนแปลง คือยอมคืนสิ่งที่เขาได้ทำ โกงคนอื่นมาสี่เท่า ภาพนั้นเป็นภาพที่เห็นว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่เพียงแต่มีน้ำใจคิดถึงคนด้อยโอกาสแต่ จะต้องกลับใจหันหลังความประพฤติที่ ตัวเองได้ปฏิบัติ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเรามารู้จักพระเยซูแล้วเราเองจะมีการเปลี่ยนแปลง คือไม่เพียงแต่ทำสิ่งที่ดีทำความดีแล้วเราเองจะต้อง หันหลังหยุดเลิกความประพฤติ พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง เหมือนศักเคียสที่เขายอมคืน นะครับสิ่งที่เขาเอง ได้โกงมา ข้อสุดท้ายครับข้อคิดประการที่สี่ การตอบสนองของ ต่อศักเคียสเมื่อเห็นคนนี้ นะครับมีคนจำนวนมากตอบสนองเขาโดยเฉพาะประชาชนในข้อที่เจ็ดเห็นแล้วเขาก็บ่น เพราะว่าพระเยซูเข้าไปพักกับคนบาปในสายตาของคนอื่นบอกว่าคนนี้เป็นคนชั่วเพราะเขาทำงานอาชีพ เป็นคนเก็บภาษีให้กับทำไมครับให้กับโรมัน หลายครั้งเราตัดสินคนอื่น โดยอยู่ที่ เรื่องของอาชีพการงานที่เราทำ นะครับ เราไม่ได้เห็นถึงหัวใจของ เอ่อแต่สำหรับหัวใจพระทัยของพระเจ้านั้นต่างกันพระองค์มาจุดประสงค์ รักคนบาปและให้โอกาสกับคนบาป เพื่อให้คนบาปได้กลับใจ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์มาเพื่อเที่ยวหาและช่วย เราควรจะมีหัวใจมีท่าทีนี้ เหมือนอย่างที่พระเยซูมี ไม่ใช่เหมือนอย่างประชาชนที่บ่นตำหนิ นะครับ เมื่อเห็นทำไมครับ พระเจ้าได้ทรงมีพระเมตตาต่อคน ที่เป็นคนบาป ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนและพระวจนะของพระองค์ในวันนี้นะครับ